คนลาวมาหับกันไปแล้ว
อะไรนะ
เขามาหับกันไปแล้วคนลาวหายไปแล้วคนสองคนนั้น
ทำไมเขาไม่มารับพี่
อืมท่านเฮือมัน
ทำไมเขาไม่มารับพี่
เขาลืมหมดแล้ว
บอกแล้วเขามาเก็บหอยเออมาเก็บหอยแล้วก็กลับไป
ตรงนั้นมันมีหอยเหรอ
ก็หอยทรายไงครับหอยทรายมัน
เราไปเก็บได้ไหม
มันเป็นเหมือนน้ำพัดเข้ามาถ้ามันมีแบบนั้นก็จะมี
เก็บได้ไหม
ได้คนไทยก็ไปได้แหละก็คนไทยขับเรือไปรับเขาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เรือ ไม่ใช่เขาอ้อม
อ้าวเหรอ
กระแสน้ำเลย
อืม
เขากลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านที่ลาวนู่นเรือกลับไปแล้วที่มองเห็นนั่นคือประเทศลาวนะครับก็จะมีเสาไฟคือเสาไฟที่ส่งส่งกระแสไฟมาจากเขื่อนจากทางนู้นทางเหนือที่มาจากเขื่อนไซยบุรี
อันนั้นเห็นไหมนะ
นี่คือเห็นเค
เกาหลีเข้ามาสัมปทาน
บรรยากาศผาตากเสื้อตอนเช้าตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งอะไรนะ
เกาะนั้น แปดโมงแล้ว
หืม
แปดโมงแล้ว
เหรอนี่คืออำเภอสังคมแล้วก็จะมีหาดทรายตรงนั้นมองไปสวยมากเลยเหมือนน้ำแก่งน้อยๆ
บรรยากาศดีมากภูเขาล้อมรอบเมืองด้านหน้าเป็นแม่น้ำโขง
ด้านหน้าเป็นแม่น้ำโขงแต่ว่าด้านหลังเป็นป่าเก็บเห็ด <laughs>
บรรยากาศดีมาก
น้ำมันเป็นสีแดงอ่ะมันมันแปลกมัน
เพิ่นเสียงบ้านเพิ่นประกาศฟังฟังฟัง
อะไรนะผู้ใหญ่บ้านฝั่งลาวประกาศเหรอ
ใช่เอาเงียบไปแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับนี่คือหมู่บ้านฝั่งลาวก็จะอยู่ริมตามริมแม่น้ำโขงเหมือนบ้านเราแต่ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะมีทุ่งนาเยอะมีมีเสาโทรศัพท์ด้วยนะนี่เสาโทรศัพท์มีบ้านหลังโตเหมือนบ้านเรานี่บ้านเรานี่แหละอันนี้น่าจะเป็นบ้านมหาเศรษฐีเพราะอยู่ริมโขงแล้วก็หลังใหญ่ยังมีถนนรถลาวิ่งได้เหมือนบ้านเราสะดวกสบายนะครับตอนนี้ลาวแต่ก่อนเป็นทางแดง ไม่ใช่มีฮอตที่ชาร์จไฟเยอะกว่าบ้านเรานั่นบ่ เราจะมีรถไฟฟ้าที่นำเข้าเร็วกว่าบ้านเรามาก บ้านเขาใช้แล้วบ้านเรายังไม่เอาเข้ามา นี่คือสังคม อำเภอสังคม เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน เพราะตอนนี้เราเริ่มหิวแล้ว เราก็ควรกินน้ำลงไป เพราะเราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ จุดหมายของเราคือ ปตท.โน่น ปตท.อยู่โน่น แล้วเราก็จะไปกินข้าวเช้า ข้าวเปียกสักถ้วย ไม่มีอยากกินข้าวเปียกเส้น อันนี้ที่ที่เห็นนี่คือท่าทรายนะครับ อันนี้คือท่อส่งทราย นั่นคือเรือดูดทรายที่ตรงนู้น เรือดูดทรายแล้วก็ส่งทรายเข้ามาอยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่มีหมอกเลย ฝนไม่ตก แดดออกตั้งแต่หกโมง ร้อนมาก ไป น่าเสียใจจัง เรือก็ไม่มารับ
ไปแล้ว
หืม
กลับบ้านไม่ได้แล้ว
กลับบ้านไม่ได้แล้ว
กลับบ้านไม่ได้แล้ว ไปแล้ว
อืม
ว่ายน้ำครับ บ๊ายบาย